กราบสวัสดีครับสำบายดีทุกคน ตอนนี้บ่าวภูก็ได้มาอยู่ที่ข้างบนนะครับ สวรรค์ของเอ่อ วัดภูเขาทองนะครับนะทุกคนนะกะก่อนอื่นก็อย่าลืม ถ้าผู้ใดกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้มีสุขภาพอายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน ตอนนี้บ่าวภูก็ได้ขึ้นมาอยู่ข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับเนาะก็เป็นบุญบารมีหลายนะครับเนาะที่ได้พาพี่ๆทุกคนได้มาชมได้มาเบิ่งนะครับเนาะทุกคนครับ ก่อนก็ก่อนอื่นก็ให้พวกพี่ๆเนาะคอมเมนต์สาธุเด้อ เพราะว่าเป็นบุญหลายที่ได้มานะครับ ยากเดะสิได้มา ยากสิได้มานะ ก็สาธุสาธุเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ อย่าลืมกดติดตามนะครับเด้อ เพื่อสิได้เห็นคลิปใหม่ๆของบ่าวภูนะครับนะ ขอให้มีสุขภาพมั่นขวัญยืนเด้อทั้งข้าพเจ้าเองหรือว่าทั้งพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่ได้รับชมคลิปนี้เด้อทุกคน เป็นบุญหลายนะครับนะ เป็นบุญหลายที่ได้ขึ้นมาเห็นเพิ่นนะครับนะ อันนี้เราบ่ได้มาสร้างเดะ ตามโบราณเพิ่นว่าอิหยังนะครับนะ ถ้าเราบ่ได้ อันนี้ก็บ่ได้มาเห็นนะครับ แต่มื้อนี้บ่าวภูได้มาเห็นถือว่าเป็นบุญหลายนะครับ เป็นบุญของบ่าวภูนะครับนะ เดี๋ยวบ่าวภูสิพาเบิ่งรอบๆเนาะ
ไอ้ที่เมืองทองกันอะไร
เราย่างออก อืม บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ วัด
วันนี้เป็นวัน
วัดวาอารามก็พัฒนานะครับ ประเทศชาติก็พัฒนานะครับนะ
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการดำเนินนิทรรศการปฏิสัง
ถ้าผู้ใดมักในศีลในธรรมนะก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับนะทุกคนครับ
การ ภูเขาทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งพิธีปิด
อันนี้ก็ขอโทษขออภัยเนาะที่ติดใบหน้าเพิ่นเนาะ
การพระบรมสารีริกธาตุนั้นจะจัดขึ้นในเวลาห้า
แต่ก็คือสิบ่เป็นหยังดอกนะครับ เพราะว่า เราเว้าแต่สิ่งดีๆนะครับนะ
สาธุชนท่านใดที่ยังมีความประสงค์ที่จะร่วม
เราบ่ได้เว้าให้เขานะครับนะ ก็เว้าแต่ความดีๆ
เจดีย์บรมบรรพตภูเขาทอง
ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ
ขอเรียนเชิญได้ที่ศาลาบำเพ็ญกุศลสอง กองอำนวยการ ซึ่งตั้งแต่ในปี
นี่เป็น
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานั้นคณะสงฆ์วัดสะเกษได้
อันนี้จะเป็นสุดๆเลยนะครับที่บ่าวภูมาอยู่
โครงการ
เป็นข้างบนสุดๆ
ปฏิสังขรณ์พระเจดีย์บรมบรรพตภูเขาทอง เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในมงคลวโรกาส ที่ปีนี้นั้นทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา หก รอบ ซึ่งท่านสาธุชนที่บริจาคปัจจัยตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไป ทางวัดสะเกษจะได้มอบโมเสก สีทอง ซึ่งเป็นโมเสกที่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานมาเพื่อประดับภูเขาทองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า จนถึงปัจจุบันนี้ก็ ร่วม หกสิบ ปี ซึ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้นทางคณะสงฆ์วัดสะเกษ ก็ได้ทำการปฏิสังขรณ์ ภูเขาทองมาเป็นระยะระยะจนกระทั่งถึงในปีนี้ ซึ่งในช่วงระยะเวลา ห้าปีที่ผ่านมาก็มีการ หลุดร่อน ตกลงมาของโมเสก เนื่องจากว่าปูนที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างพระเจดีย์ กับโมเสกนั้นมีความ
อ่ะทุกคน คลิปนี้บ่าวภูก็สิถ่ายบ่หลายนะครับเนาะ
เวลา
ถ่ายประมาณหกนาทีนะครับนะ
ปีนี้ก็ถือว่าเป็น
ก่อนอื่นถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืม
โครงการ
สาธุอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามบ่าวภูเด้อ
พระเจดีย์ ทองขึ้นเนื่องจากว่าเป็นปีที่
ก็ ขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้นะครับนะ อันนี้ก็เป็นบุญหลายที่ได้มาเห็นนะครับนะ
พรรษาหกรอบ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับเด้อ
การปฏิสังขรณ์
กราบสวัสดีครับ
พระเจดีย์
เล็กน้อย ไว้ได้ประมาณ ห้าพันชิ้น
อันนี้จะเป็นบรรยากาศตอนลงนะครับนะ
และชิ้นส่วนเล็กๆอีกประมาณ แปดพัน ชิ้น ซึ่งนักโบราณคดี นักภาษาศาสตร์ จากนานาชาติได้ร่วมกันชำระเป็นเวลา จึงทำให้ทราบแน่ชัดว่า คัมภีร์โบราณนั้น คือพระไตรปิฎกของพระ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ โดย
คนก็จะเริ่มกลับกันนะครับ กำลังเริ่มเริ่มกลับนะครับนะ
มีรายละเอียดระบุถึง พระโพธิสัตว์ปิฎกสุข ชิ้นส่วนคัมภีร์โบราณเหล่านี้ คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่แสดงให้เห็นว่า แม้กาลเวลาจะล่วงมาเกินสองพันปี แต่แนวทางการตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้า ยังคงได้รับการรักษาไว้ อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ และถูกสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เหมือนครั้งที่พระองค์ทรงพระชนอยู่ ทางวัดได้สร้างพิพิธภัณฑ์จำลองถ้ำบามิยัน บริเวณทางขึ้นภูเขาทอง เพื่อประดิษฐานคัมภีร์พระพุทธศาสนาโบราณขึ้นเป็นการเฉพาะ รวมถึงองค์พระพุทธรูปแห่งบามิยัน เพื่อให้พุทธศาสนิกชนผู้เข้าชมได้รู้ถึงที่มาของคัมภีร์พระพุทธศาสนาโบราณนี้ด้วย ขอความมั่น